กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนาย Suttikorn Chanabua ทำหน้าที่เป็นพิธีกรงานฌาปนกิจของคุณดารา กำหนดการมีดังต่อไปนี้ เริ่มต้นด้วยการเชิญเจ้าภาพหน่วยงานต่างๆ ขึ้นรับเงินทำบุญ จากนั้นมีวิธีการทอดผ้าบังสุกุล อ่านประวัติผู้วายชนม์ กล่าวคำไว้อาลัย และเข้าสู่พิธีประชุมเพลิงตามลำดับครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่ประสงค์จะมอบเงินทำบุญ เรียนเชิญนำส่งแก่เจ้าภาพของผู้วายชนม์ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพมอบเงินทุนแก่หน่วยงานต่างๆ ขอเรียนเชิญตัวแทนด้านหน้าเพื่อรับมอบครับ บัดนี้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนม์ ขอเรียนเชิญจากญาติใกล้ชิด ตามด้วยแขกผู้มีเกียรติ ขอเรียนเชิญพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้วายชนม์ เชิญครับ
คุณดารา เกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2504 รวมอายุได้ 63 ปี ท่านเป็นคนขยัน อดทน ชอบทำบุญ และช่วยเหลือผู้อื่น ท่านดำรงชีวิตด้วยความเรียบง่าย ตลอดชีวิตแม้ไม่มีครอบครัวเป็นของตนเอง แต่ท่านเป็นผู้มีน้ำใจ รักญาติพี่น้อง และเป็นที่รักของผู้ใกล้ชิดเสมอมา ถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ณ บ้านพักของท่าน
กราบเรียนพระคุณเจ้า เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวสุดารัตน์ มวลพิทักษ์ ขอกล่าวคำไว้อาลัยแด่คุณดารา ผู้ที่ถึงแก่มรณกรรมในวันนี้ ท่านได้ใช้ชีวิตของท่านอย่างเรียบง่าย ขยัน อดทน และยึดมั่นในความดี แม้จะไม่มีครอบครัวเป็นของตน แต่ตลอดชีวิตของท่าน ท่านได้มอบความรักและความห่วงใยให้กับญาติพี่น้องทุกคนอย่างเต็มหัวใจ คุณงามความดีของท่านจะคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคน ขออำนาจแห่งบุญกุศลจงส่งดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติยืนไว้อาลัยให้แก่ผู้วายชนม์เป็นครั้งสุดท้าย ขอเชิญครับ เชิญทุกท่านนั่งตามอัธยาศัยครับ
ในนามของเจ้าภาพ ดิฉันขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ทางเจ้าภาพต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญประธานฝ่ายฆราวาสขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ณ เวลานี้ครับ ขอเรียนเชิญพระคุณเจ้าประธานสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลและเจริญพุทธมนต์ครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณดาราเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความสงบครับ ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่เดินทางมาร่วมพิธีฌาปนกิจศพของคุณดารา ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ